เอาละครับทุกคนวันนี้เราจะไปเล่นน้ำมันดีๆ เป็นหวัดอยู่เสียงเงียบช่างมันเถอะเอาเถอะ ตอนนี้เราจะมาเล่นน้องมาริลลีกันนะครับผมฮะ ซึ่งตัวนี้ผมเห็นว่า damage มันค่อนข้างจะสุดจริงอยู่ ผมก็ไปเลื่อนๆดูตรงอัปเดตข้อมูลมาแล้วล่ะ ก็ไม่ทราบเรื่องแค่อะไรเลย ซึ่งตัวนี้ผมให้ damage อยู่ที่ผ่านเลยทีเดียว ของมันใส่ไปเออเปลี่ยนเลย เบลหนึ่ง ของเช่าทั้งนั้นเลยก็ดู เออยังไม่หมดนี่หว่าเหลืออีกหนึ่งวันสิบห้าชั่วโมง เปลี่ยนดีกว่า ดูแทนน่าจะไม่คุ้ม อ่ะ คนส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยใส่แบบนี้เราค่อยใส่อย่างอื่นไป แต่ไม่เป็นไร เราเน้นของตันไว้ก่อน เล่นได้แค่มาตรฐานจัดอันดับไม่ได้ เนื่องจากมันไม่ให้เอาบัตรเช่าไปเล่นในนั้น เออ เอาเป็น เลโกซ่าแล้วกันว่ะ มันจะตึงๆหน่อย ช่วงนี้ผมพยายามจะพยายามจะ entertain คนดูให้ได้ที่สุดนะ คือพยายามทำไงก็ได้ ถ้า ผม โอเคกูลืมบทละช่างมันเถอะ จะหาเสียงเอฟเฟกต์อยู่นะ เอฟเฟกต์ต่างๆไปประกอบฉาก ช่วงนั้นไม่สบายก็เลยพักอะไรไปนิดหน่อย ก็เลยว่าจะไปหาเสียงเอฟเฟกต์แต่สุดท้ายก็ลืมเล่นเกมนานไปหน่อย แต่ไม่เป็นไรครั้งเดียวครับ เดี๋ยว เออหลังจากทำคลิปนี้เสร็จจะไป หาเสียงเอฟเฟกต์แล้วก็ หาซื้อไมค์ใหม่หน่อย ไมค์ที่ผมใช้ผมไม่รู้ว่า มันดีแล้ว หรือผมพูดใกล้เกินไปเสียงมันเลยแตก ตอนนี้ใส่เป็นแบบกันลม เพราะว่าผมเปิดพัดลมอยู่ข้างๆ ตายเยอะไม่ได้นะ เสียงเอฟเฟกต์ไม่ค่อยมี เดี๋ยวเสียงเอฟเฟกต์ไม่ซ้ำกันเยอะ <laughs> แล้วน้องมาเลยนี่มาทำเชี่ยอะไรตัวเดียวเดี๋ยวบอกนะพวกมึงบอดกัน นี่พวกมึงบอดหรือพลังสามัคคี เออเราจะเล่นเป็นสายน้ำวนก่อน เราจะลองเล่นสองสายนะ สายน้ำวนบอกเลย damage คือถือว่าสุดมาก อ้าว มันไม่ใช่การโจมตีพิเศษเลย ผมก็นึกว่าโจมตีพิเศษ ถ้าจะไม่ผิดโจมตีพิเศษจะเป็นสี skill สีน้ำเงินเอาคาแม็ก เฮ้ยเสียงแหบจริงเว้ยสงสัยจะเป็นเพราะเสียงผมไม่ใช่เพราะไมค์หรอก ซื้อไมค์ใหม่มาจากห้าอันแล้ว เสียเงินไปมากกว่าสองร้อยเอ้ยไม่ใช่ มากกว่าเอาโอ้ยนก มากกว่าห้าร้อย ยังจะหาซื้ออีก อือพระเอกมาแล้วป๊อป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 แดกหมดครับ เอ่ออันนี้เนาะท่องขโมยกับนี้เออสบาย เสียงแหบเสียงแหบจะจัดเลยแม่งเป็นหวัดเดี๋ยวรอกูหายก่อนนะ ปั๊บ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 มึงเอากูหน่อยเฮ้ยอย่าไปเอาแค่ป้อม อ้าวแล้วมึงไม่เอาป้อม อ้าวเอาโอ้ได้เฉย โอ้ ตายเถอะเอ้ยโอ้ เออโอเคมึงได้ใช้ เออยังไม่มีใครเอา โนมาริที่บอกเลย damage แรงจัดคนเดียวก็ไหวชิวสบายสบาย เลือดก็ลดมาประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่อง damage ไม่ต้องพูดถึงตีทีขี้แตก
Surprise, motherfucker.
เลนบนบอดคุมมันยังไม่แตกแต่กูแม่งคุม แตกอะไรกันครับเนี่ยสรุปบอดเก่งกว่าผมเลยไม่ต้องทักละแตกแน่นอน อื้อชิบหายเลยตายตายตาย เอาละทุ่มตรงนี้เลยทุ่มตรงนี้เลย ทุ่มตรงนี้ จบจบครั้งเดียวครั้งเดียวครั้งเดียวนี่มึงบอกเลยคนมาเนี่ย ฉีดน้ำแรงๆจัดแม่งฉีดโอ้เออเออ เออพี่ พี่เอออย่าเพิ่งฉีดเออโอ้ โอ้มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วหมดเลยแหละ โอ้โหคาแบ็คคาแบ็ควิ่งหนีไม่ทันหรอกวิ่งหนีไม่ทันหรอกโอ้โหมึงฟิกเกอร์เฮ้อเฮ้ออ้าว แม่งเอ้ย เฮ้อเฮ้อเฮ้อโดนพึ่งตีตายซะ เฮ้อเฮ้อ ผมว่าคน เฮ้อเฮ้อมีกระจูปุ๊บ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  ผมว่าเราไปเอาโลตอมดีกว่า ยังไม่มีใครเอาไม่ใช่โลตอม เอ่อเลจิก เลเลจังมาเนี่ย เอออ่านชื่อยาก damage ไม่ค่อยแรงแต่พอเราคุมได้รู้สึก damage จะแรงจัด ตีไปก่อนเลยพี่กระเจือแต่เราขอนะต้องการพี่ ปั๊บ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 อืม เรื่อง damage มีไม่ขาด ปุ๊บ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 พุ่งชนไปก่อนปั๊บ stun stun ปุ๊บปุ๊บบนน้ำแต่กูไม่ได้แดก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โห รากไปเป็นแถวปุ๊บปุ๊บแม่งเอ้ย ปั๊บปั๊บปั๊บ stun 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 บนน้ำบนน้ำไม่ได้แดกอีกแล้วปั๊บปั๊บปั๊บนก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 โอเคกูวิ่ง เรื่องของมึงแล้วกูไปละ ตายหมดเลย ดูดิเลือดแม่งเด้งโคตรเร็วนะบอกตรงๆผมเอาแค่เออไม่ใช่พึ่งหรอกมันตัวเชี่ยอะไรไม่รู้ตรงนี้เลือดมันเพิ่มขึ้นมาเยอะมากอ่ะขึ้นมาเยอะแล้ว มาแล้วจากป่านี้มาเดี๋ยวเฟี้ยวเก็บหมดไหม กูก็ดับเหมือนเดิม ไปไปมามาผมจะตายแล้วเนี่ย ปั๊บโอเค เกือบดับเหมือนกัน เออจังหวะนี้โอ้ ขนาดไหนขนาดนี้ฆ่าผมไม่ได้ครับพี่เขาไม่ขอนี่ล็อกมาแล้วปั๊มแม่งเลย เฮ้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 ก็มาดิครับ เออเดโกซ่าจะเกิดแล้วเดโกซ่าจะเกิดแล้วไม่มีเลือด กลับฐานอ่ะ เออดีนะวิกจูมันมันไม่มีติดไฟฟ้าสถิตเอาเลโกซ่าเฮ้ยมึงบอกเลยคนกูไม่รู้เตะเอาเลโกซ่าก่อน กูเห็นวิกจูมาเลล่าง สงสัยตุตุซ่าตุตาตาฝาด โอเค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 กำลังไปโอ้เลือด อนาคตก้าวไกลกบมารอรับ แค่ขออันนี้ปั๊บผิดตัว ร่างแยกนี่หว่าอ้าว มีคนตายในหน้าที่ แล้วว่าแต่กบมันหายไปไหน โอ้อีกแล้ว โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ อ่า เพราะผิดหวังในน้องมาเลยดีอ่าได้เวลาน้องมาลีน้องวันนี้ได้เวลาโชว์ของแล้วน้อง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 เสือนายเก็บต้องเก็บสวยๆแบบไม่ต้องให้มันใช้ skill โอเคค่ะแม่มึงได้ใช้เนี่ย ปั๊บปั๊บปึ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 ๊บอย่าไปตีมอนนะพ่นน้ำอีก ปั๊บกูว่าแล้วบิกาจูล็อกมัน สวยจังหวะนี้ล่ะมันไม่รอดเนี่ย ปึ๊บโอ้โหกูไม่น่าเล่นเลย เกือบแล้วเกือบไม่ได้แอกแล้ว อันที่จริงก็เกือบแพ้นะ โอเคถือว่าบิกาจูอีกฝ่ายตรงข้ามยังเห็นถึงความเฟี้ยวในตัวผมที่คิวตั้งเก้าคิว แล้วก็นกด้วย กดไลค์ไปโอ้ เดี๋ยวนี้ต้องสนับสนุน กดไลค์มากดไลค์กับนี่ละ step ผม ถ้าใครไม่กดไลค์ผมผมก็ไม่กดไลค์คืน เฮ้ย damage ถือว่าทำมากที่สุดในทีมแต่ดู damage ที่แม่งซ้อนกับฟื้นฟูแล้วก็ป้องกันดิ damage ที่สร้าง damage ที่รับปริมาณฟื้นฟูแม่งเอามารวมกันเป๊ะเลยเอาล่ะน็อตมาริลิได้เวลาเชียร์ของและอย่ามีใครแย่งนะ ไม่มีใครแย่งแน่นอนตั้งแต่ผมเล่นมาทั้งชีวิต เอาเป็นน้องสายถึกทนนี่แหละ ส่วนท่านผู้ชมถามว่าเรียนสนับสนุนเรียนสนับสนุนผมอะไรไปนะ เชื่อนะ ผมจัดเป็นหน้าเชื่อผมดิ อย่างแรกเลยบอทจะไปเลนบน ไม่รู้สิลืมไปเหมือนกัน จะไม่มีใครเอาป่า ใช่จริงด้วยแล้วตัวกูต้องเป็นเอาป่า เออแต่ก็ไม่เป็นไรน้องมาในป่าจะได้เกิดไว เชื่อผมนะ มันน้องน้องเล่นป่าได้นะเจริญแน่นอน ไม่ต้องห่วงพี่มาแล้วจ้า ปับปับถ้าเป็นแบบนี้น่าจะเป็นคน เพราะว่าเขากะจะเอาแต้มค่ะเขาน่าจะ พูดผิดเขาน่าจะกะเอาเอาแต้มเขาน่าจะเอาเอ่อ ดับเบิลนักสู้มาดัมเบลต่อสู้ ดัมเบลอะไรเชี่ยอะไรไม่รู้กระตื้อไปก่อนกระตื้อไปก่อนกระตื้อไปก่อนโอ้โหโอ้โห ยังไม่ได้ดูเลยไม่ได้สังเกตดูเลือดไหมปั๊บขอตีก่อนหนึ่งทีปั๊บปั๊บโอเคดูเลือดนิดๆหน่อยๆแต่ถือว่า แต่ก็ถือว่าใช้ได้ มาเลยจ้ะ เก็บ skill แล้วชูตบอลเลยจ้ะ มาไม่ทันไร ก็มาเยอะๆหน่อยเว้ย ปับปับปับมันตีช้าขนาดได้ buff แล้วปืบ สวยเพื่อ อะไรไม่รู้แต่ตีตีไปก่อน เออลูคาริโอ เออใช่จริงด้วย ตัวมันสีเหลืองทอง มันติดไฟ นึกว่านึกว่าลิสดอน ปับ ไม่ได้แดกอีกแล้ว damage แม่งกากชิบหายไปไกลๆเลยกูไม่ได้แอมสักตัวเอาล่ะบิกาจู ปรับ โทษทีนะบิกาจู แต่วันนี้ไม่ใช่วันของนาย เอาล่ะได้เวลาแล้ว ไอ้เจ้าเลจิเอลอะไรไม่รู้ ขอตีเถื่อนๆไป ตีไปเลยวัดได้ทั้งวัน อันที่จริงตีปกติบางครั้งก็เพิ่มเลือดนะ เออลองใช้ดูไหมนะ รอห้าร้อยห้าร้อยสองร้อยสี่สิบ ไม่รู้อ่ะว้า ว้า ว้า โอ้ชีวิตกู ทำไมต้องมาเจออะไรบัดซบขนาดนี้ด้วย คอนเซปต์นั้น กะจะฆ่าเขาแต่ตัวตุยเอง เออปุ๊บปุ๊บปุ๊บอือหือทันไหมวะเมื่อกี้ไม่ทันหนึ่งคนใครไม่รู้อ้าว จะปุ๊บปุ๊บอย่าเข้าใกล้มันเยอะ ถ้ามันเปิด ulti ไม่ใช่ <coughs> ถ้ามันอยู่ในโหมดอันนี้ นี่กูลืมไม่ได้เล่นนานจนลืมแล้วเนี่ยโหมดอะไรวะ ถ้ามันอยู่ในอ่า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 จ้างมาแล้วกัน ป๊าบป๊าบป๊าบวนน้ำกระแทกรัวๆวนน้ำเฮ้ยปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บไม่ได้หวานนะตัวนี้ <laughs> ตัวนี้พอหวั่นอยู่ถ้ามันกระตืบปืนแล้วมันอยู่ในโหมดคลั่งแล้วมันตีรัวๆอ่ากลัวดิกลัวกูมาเยอะกว่า ใจเย็นเว้ยมาติดสตันปรับดูเลือดบ้างนิดนึง ปึ๊บ เล่นไปเสียจริงว่ะเอาไอเทมมาก็ไม่ถูก โอ้โอ้กระตุกจัดกระชากใจ โอ้โอ้ขี้เอ้ยใช่จอกเกาะ ปรับเอ้า ตีด้านหน้าก็ได้นะท่านจริงๆปรับโอเคขี้แรงๆ เอาเอาไหมล่ะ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 กูไปละปึ๊บปักปักปักเห็นไหมสูตรนี้ ปึ๊บเสียดายนะเอาแต่นาวิ่งช้านะ พอเราจะเข้าเราก็สวนสวนสวน วิ่งหนีสุดชีวิตเลยจ้าน้องชาย น้องชายโดนเลือดนะถ้าวิ่งตามมาแบบนี้พี่เคยโดนแล้วนะเจ็บนะ โอเคอติละ อ้าว มาแล้วหนึ่งตัว ช่างมันคุ้มไม่คุ้มช่างมันค่อยคิดทีหลัง อีมันช้ามันช้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บการซีซีก็สวยแรงๆไป มันขยับไม่ได้อ่ะถ้ารู้ว่าลูกคนโอ้มันเปิด skill อ่ะ แล้วทำไมผมออกมาต้องเจอตัวเช่นนี้แหละไอ้นกไอ้นกเวนตุ๊บปุ๊บโดนไปโอ้ อืมดูดเลือดดิครับ เอาดิ หมาเปล่าอ่ะใส่เดียวได้นะ ดูดเลือดนะ ทางนี้ดูดเลือดแล้วตีแรงด้วยนะ โดนหมามาโวยมึงมาสมัยก่อนที่กูโดนกระตืบโอ้เกือบได้แล้วเมื่อกี้กู อ่ะอ่ะ อ่ะ คอนเซปต์นี้ง่ายๆ เข้ามาปั๊บเปิดอย่างเท่แล้วค่อยตายทีหลัง โอเคไม่ตายเว้ย ปกติผมเข้ามาทีไรทีผมกับเพื่อนผมจะตายทุกที เออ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 บอลกู อ่าหยิบห้า กระตุกนิดกระตุกหน่อยเพราะแบตกูจะหมด คนเดียวก็ได้ไม่งอใคร ดูครับ damage ไม่ใช่ไม่ใช่ skill นี้ damage ก็ถือว่าสุดอยู่ดู ตีนี้ก็ถือว่าแรงนะ ไม่ใช่ไม่แรง ปรับปรับปรืบ อ้าว ทีมกูไปทำไมมันไปเฝ้าพระเยซูเร็วจัง ปืบปราบเปลือบถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมาเห็นแล้วมันโดนโถมนะ เออเออเออถ้ามันเรากำจัดตัวนี้ได้ก็เปิดปัญหาแล้วเพราะว่ามันไปเอาแต้มกันหมดแล้วปืบคอไทยเถอะ เฮ้เกือบไม่ทัน เสียงแหบเลยทีเดียวได้เวลาโชว์เหนือ โชว์เหนือ โชว์เหนือได้เวลาโชว์ step ที่ผมฝึกฝนมา เอ้ยปิกาจู อย่าแล้วเว้ย เออเอาบอลไปเถอะบอลกูแม่งเต็มแล้ว เอาละนะ ปึ๊บปึ๊บโอ้ซาบ เอาล่ะครับแม่งโดนกูคนเดียว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอบคุณให้เลือด ได้แม่งมาหักเลือดกูคืน เอาเดี๋ยวเอาเอาใส่ไหมใส่มาโอ้โหโอ้โหชุดใหญ่ไฟคลิปแต่ชอบเขาแล้วไม่ตายนี่ก็ตายเองนะ นกผมเคยเล่นอยู่คือเล่นยากนะแต่มันเป็นคล้ายๆตัวหลอยอะคือ damage แรงนะแต่ถ้าตีเขาไม่ตายฝ่ายเราจะเป็นฝ่ายตายเอง ง่ายๆครับคอนเซ็ปต์นก เหลือให้ผมบ้างเถอะผมขอร้อง เฮ้ย เฮ้ย ท้อแท้ เฮ้ยขอเลือดหน่อยนะ พ่อหนุ่มน้อย ขอบคุณสำหรับเลือดหอมๆนะ ขอหน่อยสักตัวนะให้อิ่มๆอิ่มแล้วจ้ะไปดีกว่าไปชุดเกิร์ล เฮ้ยขนาดนี้ไม่ต้องชุดหรอกมั้ง เอาล่ะครับจังหวะนี้โอโอโออยู่กับตัวนี้ไม่ไหวถอยไปก่อนเลยรอเพื่อน แล้วค่อยตีฟรีอีสปอร์ตแล้วก็พูดเข้าไปแล้วก็ปั๊บปั๊บปุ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 ๊บกดไลค์กดให้หมดโดนล็อกอะไรไม่รู้ ตาย ห้าร้อยห้าสิบ ครั้งนี้คิวไปสิบซับไปสิบ ก็เท่ากันเป๊ะเลยนี่หว่า ขอดูข้อมูล battle ก่อนเกือบกดออกแล้วคือ โอ้ นี่เฟียใช่ไหมเมื่อกี้ดูไม่ทัน โอ้ ทำไมเราเมียมันแรงกว่าวนน้ำตัววะ